สำหรับใครที่ต้องการเติม UC ใน PUBG Mobile กับ Gas Top Up นะครับ แอดไลน์มาที่ @gastopUp อย่าลืมเครื่องหมายแอด เติมถูก คุ้ม ปลอดภัย รวดเร็วแน่นอน ขอบคุณครับ
และตอนนี้ทางร้าน Gas Top Up เขามีโปรโมชั่นเติมจนถึงวันที่ 25 มกราคมปีหน้าเลยนะคะ กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ ตอนนี้เนี่ยตรงหน้ากิจกรรมเขามีของมาให้สุ่มนะคะ มีอยู่ 2 กล่องด้วยกัน กล่องแรกเนี่ยจะมีชุดนะคะ แล้วก็มีหมวกซันตาคลอสนะ ชุดเท่ดีนะ อยากได้ชุดนี้แหละ <laughs> แล้วก็มีหนวดด้วย แล้วก็อีกกล่องนะคะ ก็จะมีไอ้เต้าไก่นะคะ เห็นแล้วแบบว่ามีเสียงลอยมาเลยอะ <laughs> ตอนนี้ UC อยู่ที่ 7,118 UC นะคะ กล่องเนี่ยมันจะกล่องละ 60 UC เลยนะ ให้เลือกนะคะ กล่องไหนแล้วก็เลือกเอาว่าเราจะเปิดกี่กล่องนะ อะไรเนี่ย โอ้โห ไม่เอา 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 กดทีละน้อยๆเอานะ สัก 5 กล่องก่อนนะ แล้วก็อีกกล่องหนึ่ง 5 เหมือนกัน เกลียดตรงที่มันมีแบบระยะเวลาด้วยนี่แหละ กดไปเรื่อยๆนะกล่องนะ เดี๋ยวค่อยไปนับ UC เอาว่ามันเสียไปประมาณเท่าไหร่นะ เฮ้ย มีหมีด้วย แต้มไก่อันนี้ 12,000 เลยนะ อู้ ชุดออกไม่ยากนะ หนวด อยากได้หนวด ได้หมวกมาแทน เฮ้ย ได้หมีมาอีกแล้วอะ ไก่ก็ยังกดไม่ได้นะ 20 มันเปิดได้ทีละ 5 นะคะ กับทีละ 1 นะ ถ้าเรากดซื้อ ชั่วคราวทุกอันเลย แล้วชั่วคราวนี่คือชิ้นละ 1 วันด้วยนะประเด็น โอ้โห UC เหลือ 4,000 น่ะ กล่องไหนดี 20 ไป <laughs> ชั่วคราวอีกแล้ว มีแค่ชุดกับหมวกนะคะที่เป็นถาวร ส่วนหนวดนั้นเป็นชั่วคราวนะ โอ้โห กี่วันเองเนี่ย น้อยมาก โชว์เนินอกขนอุยนะฮะ <laughs> แล้วก็มีอะไรนะ น้องไก่ 7 วันเท่านั้นนะทุกคน โอ้โห เหลือน้องหนวดกับน้องไก่นะฮะ เดี๋ยวเปิดเพิ่มอีกสักนิดแล้วกัน กดเล่นทีละกล่องนะ โอ้โห ชุดซ้ำ หนวดชั่วคราว โอ้ ได้น้องหมีด้วย หาน้องไก่อีกนิดหนึ่งแล้วกัน 10 กล่องพอนะ โอ้ ชั่วคราวอีกแล้ว ไม่หมดอีก โอ้ย จะชั่วคราวไปไหนเนี่ย ลืมใส่ของรางวัลถาวรวะเนี่ย UC เหลือ 1,958 โอ้โห หมดไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย หมดไป 5,160 UC 86 กล่องนั่นเอง โอ้โห แล้วคือได้มาแค่ชุดนะ ที่เป็นถาวรนะ ชุดกับหมวกนะคะ แค่นั้นเลย สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย